วิธีแนะนำเพื่อน เข้าไปที่ไลน์ของเว็บ กดเลือกเมนูลิงก์รับทรัพย์ที่อยู่ข้างล่าง กรอกเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านได้สมัครไว้ กดเข้าสู่ระบบ กดที่ภาพรวม จะพบกล่องข้อความสีชมพู และจะมีไอคอนสีดำที่อ่านว่าคัดลอกลิงก์ ให้นำลิงก์ที่คัดลอกไปแชร์ต่อให้กับเพื่อนที่อยากร่วมรวยไปกับท่าน ผ่านไลน์หรือ Facebook หรือช่องทางอื่นๆได้เลยครับ จากนั้นผมจะมาอธิบายขั้นตอนและการตรวจสอบรายได้นะครับ ด้านบนจะมีคำว่ารายได้ ซึ่งจะเป็นการคิดรายได้เบื้องต้น จะอธิบายง่ายๆ ดังนี้ครับ เช่น คนที่สมัครผ่านลิงก์ของคุณพี่มียอดเล่น หนึ่งหมื่น บาท คุณพี่จะได้รับค่าคอมมิชชั่น หกสิบ บาท แต่คุณพี่สงสัยใช่ไหมครับ ว่ายอดแทงคืออะไร ถ้าเพื่อนของคุณพี่เล่นชนะ หนึ่งพัน บาท และตาต่อไปเล่นแพ้ หนึ่งพัน บาท เท่ากับว่าเพื่อนของคุณพี่ทำ turn ให้พี่ สองพัน บาท ถ้าพี่มีเพื่อนที่สมัครกับลิงก์รับทรัพย์ของพี่ หนึ่งร้อย คน ทุกคนทำ turnover ให้กับพี่คนละ หนึ่งหมื่น บาท พี่จะได้รับรายได้ทั้งหมด หกพัน บาท ยังไม่หมดแค่นี้ครับ พิเศษสำหรับสมาชิกทุกท่าน เมื่อคุณพี่ทำการเล่นเอง คุณพี่ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่น จากยอดแทงของตัวเองด้วยนะครับ เท่านี้พี่ๆก็สามารถทำรายได้ง่ายๆ ไปกับลิงก์รับทรัพย์ของ King Kong แปดเก้า